โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันเช่นเคยนะครับช่อง duscore ไทยแลนด์นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net กันอีกเหมือนเดิมนะครับผมส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านรายการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้เวลา 4 ทุ่ม 30 ของคืนนี้ด้วยนะครับผมแล้วมาดูฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมแมนยู5นัดหลังสุดยิงไปทั้งหมด 7 ลูกนะครับผมส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 8 คะแนนรวมทั้งหมด 15ครับส่วนฝั่งทางแมนซิตี้นะครับผมยิงไปทั้งหมด 9 ลูกนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่ 3 คะแนนรวมทั้งหมด 21 นะครับผมส่วนราคาต่อรองวันนี้ทีมเยือนเป็นทีมต่อนะราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งควบลูกครับส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งนะครับผมกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วกดวิเคราะห์ผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับก็มาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ 70%เลยนะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 40%ทีมเยือนมีอยู่ 49%วันนี้สูตรให้ต่างกันถึง 9%นะครับผมสูตรให้ฝั่งทางแมนเชสเตอร์ซิตี้มีความได้เปรียบมากกว่านะวันนี้ใครที่อยากจะตามให้ตามฝั่งแมนซิตี้ได้เลยวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำ1ลูกนะครับผมวันนี้มีโอกาสสกอร์สูงถึง 70%เลยแนะนำเป็นสูตรแรกตามสูตรบอกเลยนะครับผมใครที่อยากจะตามได้เลยนะฟันธงนะครับส่วนใครที่อยากจะรับสูตรตัวนี้ไปใช้งานนะครับผมใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะใครที่สนใจนะครับผมสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยเมนมินรอตอบนะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ bye.